ก็ไม่มีใครบอกเออในในหลาย ๆ ช่องไม่มีใครบอกสุดท้าย เออตื่นรู้ด้วยตัวเองก็คือการแค่หมุน แค่หมุน <laughs> คือแบบว่าจริง ๆ มันมันก็แค่นี้แต่แบบบางทีเราไม่เข้าใจอ่ะถ้าเราไม่เข้าใจก็คือมันไม่เข้าใจแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็อยากจะมาแบ่งปันให้คนอื่น แค่
สวัสดีค่ะ พบกับเกลกับช่อง Travel Talk กันนะคะ วันนี้เกลไม่ได้มีอะไรมา talk เกี่ยวกับ Travel ต่างๆนะคะ เพียงแค่ว่าวันนี้เกลยังอยู่หน้าทีวีนะคะ ติดซีรีส์อยู่นะคะ ก็ตอนนี้ก็ติดซีรีส์เกาหลี ติดซีรีส์จีน ติดซีรีส์ฝรั่งโอ้ยเอามันทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Netflix เป็น Disney Hotstar เป็น Viu เป็นเอ่อ iQIYI WeTV เอามันทุกค่ายนะคะ แต่ทีเนี้ย ถ้าสำหรับใครที่มีแบบ สัญญาณอินเทอร์เน็ตของ เอ ไอ เอส เนี่ย คุณก็จะสามารถดูได้แบบ หลายๆ แบบหลาย ๆ แพลตฟอร์มได้นะคะ แบบคนที่ติดซีรีส์จีนอย่างของแกเนี่ยแกก็ส่วนใหญ่แกดูใน iQIYI กับ WeTV ซึ่งใน เอ ไอ เอส เนี่ยเขาก็จะมีแอปพลิเคชันของ WeTV ให้แต่ว่า ไม่มี iQIYI ให้แกรู้สึกว่า iQIYI จะมีแค่ในแบบโทรศัพท์เท่านั้นอะไรประมาณอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้แกอยากจะมา เขาเรียกว่ามาโชว์มาสาธิตวิธีการ ดูซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นใน WeTV หรือว่าใน iQIYI นะคะ จากโทรศัพท์เครื่องน้อยๆของเราเนี่ยผ่านโทรศัพท์เครื่องน้อยๆของเราขึ้นไปดูบนทีวีจอใหญ่นะคะ โดยการวิธีการทำ Screen Mirroring ขึ้นมานะคะ ก็ไม่ว่าจะใน แอปพลิเคชันที่จะเป็นของแบบระบบ Android หรือว่าในระบบ iOS ใช่ป่ะของของ iPhone เรียก iOS ใช่ไหมจริงๆ แล้วเป็นคนที่ไม่ได้แบบเทคโนโลยีอะไรเลยนะคะ และสำหรับวิธีการวันนี้ก็เชื่อว่าหลายๆ คนทำเป็น และในขณะเดียวกันก็เชื่อว่าหลายๆ คนทำไม่เป็น เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำเป็นอยู่แล้วก็ดีใจด้วยกับพวกคุณ แต่ว่าถ้าหลายๆคนถ้ายังทำไม่เป็นเข้ามาดูกับแกได้เลย วันนี้ก็มีวิธีการง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็น ทำใน Android หรือว่าทำใน iPhone
เนี่ยนะคะถ้า ทีวีของคุณเป็น เอ ไอ เอส เนี่ย มันก็จะมีแบบแทบทุกแพลตฟอร์มในการดู ทีวีของคุณเลยนะคะ แต่ว่าเกบอกไปก่อนว่าเกไม่ได้แบบสปอนเซอร์จาก เอ ไอ เอส เลยนะคะ ทั้งๆที่อยากได้จะแย่แล้ว เราดูได้ทั้ง Netflix นะคะ Disney Hotstar นะคะ WeTV เงี้ย Viu เงี้ยนะคะ ซึ่งนึงก็เป็นแพลตฟอร์มส่วนใหญ่ ซึ่ง Viu นี่ก็เป็นของเกาหลีใช่ป่ะ WeTV น่ะก็ almost Chinese series ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นซีรีส์ของจีนนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบพวกตระกูลดิสนีย์แล้วก็ Netflix ก็อย่างที่รู้กันนะคะจะเป็นฝรั่งแล้วก็เป็นจีนเกาหลีนะแต่ทีเนี้ย สำหรับคนที่ที่ อยากดูซีรีส์จีนน่ะโอเคแน่นอนว่าคุณมี WeTV แต่ว่าซีรีส์จีนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ WeTV เท่านั้นอ่ะมันมีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เรียกว่า iQIYI อย่างเงี้ยถ้าคุณอยากดูในนี้มันไม่มีเพราะว่า iQIYI มันดูได้แค่ใน ในคอมพิวเตอร์กับในโทรศัพท์มือถือเท่านั้นแต่ว่าจะให้เรามานั่งดู iQIYI ในโทรศัพท์มือถือตลอดอ่ะมันก็ยากเพราะฉะนั้นเราก็จะดึงจากโทรศัพท์มือถืออ่ะขึ้นทีวี โดยวิธีอย่างนี้ค่ะ โอเคถ้าสม ถ้าสมมติว่า โทรศัพท์เรามี iQIYI แล้วเราอยากจะเอาขึ้นนะคะในในแพลตฟอร์มตัวนี้คือ iQIYI ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวนี้เลยเห็นไหมเห็นชัดไหมเออตัวนี้นะก็ เราก็สามารถใครใช้ iPhone เนี่ยจะโชว์ให้ดูทั้ง iPhone แล้วก็ตัวของ Android เลยนะคะก็เข้ามาที่ Mirror Screen Screen Mirror ก็คือตัวนี้นะคะ Screen Mirroring นะคะเราก็กดเข้าไป ตัวนี้มันเป็นทีวีของแกคือตัวนี้มันคือ Samsung Series เอ่อเจ็ด Series นะคะมันก็กำลังโหลด Samsung เจ็ด Series และนี่คือสำหรับคนที่ใช้ iOS ตัวนี้นะคะมันก็จะขึ้นแบบนี้ละเห็นปะในทีวีก็จะขึ้นเหมือนกัน หน้าหน้าจอมือถือของเรากับบนทีวีเห็นปะมันจะคล้ายๆกัน เราก็โอเค ปั๊บเข้ามาแต่ครั้งแรกก่อนที่มันจะขึ้นมาแบบนี้ครั้งแรกที่คุณยังไม่เคยได้แบบ sign in เข้าไปมันจะมีรหัส ของของทีวีของคุณนะขึ้นบนหน้าทีวีของคุณคุณให้ดูหมายเลขรหัสสี่ตัวมั้งแล้วคุณก็เอามากรอกใส่ในโทรศัพท์ของคุณคุณก็จะได้แบบนี้ทุกครั้งและทีนี้เครื่องของทีวีของคุณกับเครื่องของโทรศัพท์มันก็จะจำกัน หลังจากนั้นคุณก็เปิดเข้าเว็บของ iQIYI ตอนนี้แกติดเรื่องอะไรอยู่นะ แกติดเออแกมีหนังจีนหลายเรื่องของแกแกติดของแกอ่ะสมมติว่าตีต่างตีต่างว่าแกดูเรื่องนี้อ่ะตีต่างว่าแกดูเรื่องนี้อยู่ เนี่ยเรื่องนี้อ่า วี ไอ พี ด้วยอ่ะสำหรับคุณ วี ไอ พี หรือว่าไม่ วี ไอ พี ก็แล้วแต่คุณเลยละกันคุณอยากทีนี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราจะดูยังไงอ่ะ เราก็ดูแบบนี้เอียงขึ้นมาแบบนี้ คุณก็จะสามารถดูได้เลยอ่ะเปิดเสียงหน่อย เห็นไหมคุณสามารถดู iQIYI บนทีวีได้แบบนี้แล้วด้วย ด้วย โทรศัพท์ iPhone ของคุณนุ่นก็เปิดดูไปของคุณได้อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็น iQIYI หรือว่าจะเป็น WeTV อะไรประมาณอย่างเงี้ย ถ้า WeTV ของคุณไม่มีในเครื่องที่คุณใช้ เอ ไอ เอส ถ้าคุณไม่ได้ใช้ เอ ไอ เอส คุณก็สามารถทำด้วยวิธีการเดียวกัน อันนี้ก็คือลักษณะของการใช้ iPhone ง่ายมากเลยเพราะเขาจะมี Screen Mirroring ให้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวต่อไปแกจะโชว์อันที่เป็น Android นะคะ โอเคนะคะ ส่วนต่อมานะคะ ของแกจะใช้กับโทรศัพท์ Android อันนี้ก็ใช้เป็นโทรศัพท์ Oppo นะคะ โทรศัพท์ Oppo อันนี้นะคะ รุ่นอะไรก็ไม่รู้อะจำไม่ได้ ห้า มั้ง Oppo ห้า กับ โทรทัศน์ที่ไม่ได้ใช้ เอ ไอ เอส นะคะ อันนี้ก็ไม่มี เอ ไอ เอส แล้วก็จะเป็น ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วไปนะคะ เราก็จะเห็นแล้วเนี่ย จะมี YouTube มี Netflix มี Premiere Video อะไรพวกเนี้ย แต่ว่า ไม่มี WeTV ไม่มี iQIYI อะไรเลย อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ เรามาใช้อันตัวนี้นะคะ ก็เข้าไปที่ แอปพลิเคชันตัวนี้ที่อยู่ใน Android ก็เปิดได้ใน Android หรือว่าในในตัวของ iOS ก็มีนะคะ ก็เข้าไปที่แอปอันเนี้ย เขาชื่อว่าอะไรนะ Screen Mirror นะคะ มันจะเป็นหน้าตาแบบเนี้ย Screen Mirror ตัวนี้เลย Screen Mirror ก็กดเข้ามา ถ้าเรามีแอปตัวนี้เข้ามานะคะ เราก็กด จ่ายเงินหรือไม่จ่ายเงินก็ได้นะ ของแกมีทีวีสองเครื่องก็มีซีรีส์อ่าแปดซีรีส์กับเจ็ดซีรีส์นะคะของ Samsung แต่ว่าเครื่องที่กำลังโชว์อยู่เนี่ยเป็น เจ็ดซีรีส์แล้วก็กด กดเข้าไปตรงเนี้ยคลิก เห็นไหมมันกำลังขึ้นเชื่อมต่อแล้วดูในทีวีเห็นป่ะมันกำลังขึ้นเชื่อมต่ออ้าวเชื่อมต่อได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวแกให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตัวเนี้ยแล้วก็ โยงเข้ามาเห็นไหมเรียบร้อยแล้วทีนี้ตอนนี้หน้ามือถือของเรากับหน้าทีวีก็จะเหมือนกันแล้ว เรากลับเข้ามาเราอยากจะดู iQIYI ก็ได้อ่ะดู iQIYI เห็นปะก็จะขึ้นมาอ่ะ iQIYI ตอนนี้ก็ติดเรื่องอะไรอยู่แกก็เลือกเรื่องของแกไปอันเนี้ยแกติดเรื่องเนี้ยอยู่อ่ะ เออวันนั้นที่ฉันเป็นเธออ่ะใครได้ดูบ้างก็ชอบนะ เนี่ย ติดเรื่องนี้ ก็ดูได้อ่ะสมมติว่าไม่ดู ไม่ดู iQIYI ดูอะไรดีดูเรื่องอื่น ดูแพลตฟอร์มอื่นก็ได้ ปิดยังไง ดูแพลตฟอร์มอื่นก็ ก็เปลี่ยนธรรมดาเอาเปลี่ยนไปดู WeTV เห็นป่ะ แกก็เปลี่ยนไปดู WeTV ปั๊บกด WeTV ก็ได้เหมือนกันคือทุกอย่าง เหมือนหน้าจอโทรศัพท์ของเราอ่ะไปขึ้นอยู่ตรงนั้นนี่มันก็แนวแนวตั้งถ้าเราอยากจะดูแนวนอนเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นแนวนอน เราก็ดูได้อย่างเงี้ยอ่ะ ติดเรื่องนี้เห็นป่ะ หน้าจอเรากับหน้าจอเขาก็จะเหมือนกันละ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆที่ในการดู จริงๆเรางงตอนแรกแกงงมากว่าตอนที่หน้าทีวีมันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วแกจะทำยังไงนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือคือพยายามดูทุกที่แล้วก็ไม่มีใครบอกเออในในหลายๆช่องไม่มีใครบอกสุดท้าย เอ่อตื่นรู้ด้วยตัวเองก็คือการแค่หมุน แค่หมุน <laughs> คือแบบว่าจริงๆมันมันก็แค่นี้แต่แบบบางทีเราไม่เข้าใจอ่ะถ้าเราไม่เข้าใจก็คือมันไม่เข้าใจแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็อยากจะมาแบ่งปันให้คนอื่น แค่นี้เองง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าจะเป็น iOS นะคะ ก็คืออ่ามาสรุปกัน ถ้าเป็น iOS คุณก็เข้าไปที่ Screen Mirror ในใน ของ iOS เขามีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นของ ของอะไรอ่ะ เนี่ย Oppo อ่ะ Android อะไรพวกนี้คุณก็เข้ามาที่เนี่ย แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้นี่นี่นี่ที่ชี้ตัวเนี้ย ปุ๊บ เปิดเข้ามาเนี่ยเขาชื่ออะไรอ่ะ เอาใหม่เขาชื่ออะไรนะ แอปพลิเคชันตัวเนี้ย Screen Mirror Screen Mirror แล้วออกมาให้มันหน้าตาแบบนี้นะคะ Screen Mirror เดี๋ยวจะเขียนเอาไว้ให้ แค่นี้เองง่ายๆ เราก็จะสามารถดู iQIYI กับ WeTV ซึ่งใครที่เป็นสาวกของซีรีส์จีนนะคะ คุณต้องไม่พลาดกับแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ในการที่เราจะได้ไม่ต้องมาจ้องหน้าทีวีหรือว่าคอมพิวเตอร์นานๆ แต่เราสามารถที่จะดูบนทีวีใหญ่ๆได้เลย
นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่แกอยากจะมานำเสนอเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เราจะสามารถดูซีรีส์จีนขวัญใจของเราได้จาก ทีวีเครื่องน้อยๆในโทรศัพท์เนี่ยส่งสัญญาณขึ้นกันเป็นบนทีวีได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็สามารถที่จะเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าว่าแบบติดขัดอะไรหรือว่าใครมีวิธีใหม่ๆเนี่ยเอามาแบ่งปันก็ได้ก็ดีใจเพราะจริงๆแล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบเทคโนโลยีอะไรมากมาย แต่พอเราสามารถทำได้เนี่ยเราก็อยากจะแบบแบ่งปันกับทุกคน เพราะแกเชื่อว่าไม่ใช่แกคนเดียวหรอกที่ไม่รู้ใครไม่รู้เราเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้จากแกเนี่ยแกก็ดีใจนะคะ ก็ คราวหน้าก็จะมาคุยอะไรกัน Travel Talk กันเรื่องอะไรต่อนะคะ ก็ ติดตามกันนะคะ แล้วใครชอบซีรีส์อะไรก็สามารถที่จะเมาท์มอยกันได้เดี๋ยวก็ดูซีรีส์นะแล้วก็อยากจะเอามาเมาท์มอยต่อเหมือนกันด้วยนะคะ ก็เจอกันในครั้งต่อไปนะคะ See you next time 再见บ๊ายบาย